สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูระระยะการเช็ค หนึ่งพัน กิโลนะครับว่าเราเปลี่ยนอะไรไปบ้าง คืออันดับแรกเลยก็ไปที่ศูนย์นะครับ ศูนย์บริการเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เลย ก็ต้องมาถ่ายที่บ้านกันนะครับ ทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อันดับแรกก็ของผมอ่ะเกินไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อนๆก็เขาบอกว่าไม่เป็นไร นิดๆหน่อยๆให้อภัยกันได้เขาบอก นี่ก็ผมระยะ ระยะของผม ตอนผมไปเปลี่ยนอ่ะพันเจ็ดตอนนี้มันเป็นพันเก้าแล้วก็ไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆเพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวผมมาผมจะให้ดูว่าเราเปลี่ยนอะไรบ้างเพราะใบเสร็จเรายังมีอยู่ ที่รู้ๆนี่นะครับ นี่น้ำยาหม้อน้ำที่เราเปลี่ยนเขาน่าจะยังไม่ใส่มั้งเขาบอกว่าให้พกติดรถไว้วันโอกาสหน้ามาก็ให้พามาด้วยนะครับ น่าจะยังไม่เติมให้ผมที น่าจะมีอีกเยอะนะครับ ก็เลยไม่เติมให้นะครับ ก็ที่ผมรู้นะครับ ก็อย่างแรกก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ กับเนี่ยส่วนมากถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำยาหม้อน้ำ น้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้นะครับ เพราะว่าผมก็แอบถ่ายก็มาอีกทีหนึ่ง เขาไม่ให้ถ่ายนะครับ เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอก็เลย แล้วก็ถ่ายมาเป็นภาพนิ่งตอนนั่งดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองเปิดดูว่าเขาเปลี่ยนอะไรบ้าง เช็คอะไรบ้าง ที่ดูดูคร่าวๆนะครับ ก็จะมีเช็คลม เช็คลมล้อหน้าล้อหลัง เช็คน้ำ น้ำยาหม้อน้ำหม้อน้ำยาหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ดูไม่ค่อยเห็น น่าจะมีอยู่แหละ เขายังไม่เติมให้ เพราะระยะ สี่พัน กิโลเราจะเช็คอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ พอติดไว้ให้แล้วก็ สี่พัน กิโล ก็ใบเสร็จ ใบเสร็จของเรา เรามาดูว่าเราเปลี่ยนครั้งแรกนะครับ ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อย่างแรกเลยก็น้ำมัน น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นี่เพื่อนๆ ก็น้ำมันสังเคราะห์แท้จำนวนหนึ่งนะครับ ก็ถ่ายผมก็เห็นอยู่ว่าก็ถ่ายน้ำมันไม่ไม่จกตานะเพื่อนๆนะ ก็เนี่ยนะครับ สองร้อยสิบสอง บาท แล้วก็น้ำยาหม้อน้ำ น้ำยาหม้อน้ำเนี่ยน่าจะขวดนี้นะครับ
เสียง ยังโดดตาไปฟัง
น่าจะราคา
ตั้งใจเรียน
ก็นี่น่าจะเป็นราคา สามสิบหก บาท เป็นสตางค์แล้วอีกอันนึงก็
เอา
แหวนรอง แหวนรองนี่ถ้าเราไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ เขาจะเปลี่ยนแหวนรองให้ตลอดเลย แต่แหวนรองพวกเวฟพวกอะไรมันรู้สึกว่า ห้า บาทนะครับ แต่ตัวนี้มัน สิบเอ็ดบาทเก้าเก้า ก็ตีสิบสองบาทนะครับ ข้อที่คร่าวๆที่เห็นก็มีอยู่แค่นี้เอง แล้วอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ก็รวมกันแล้วก็ สามร้อย บาทนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็ สามร้อย บาท ก็ ราคาก็ถือว่า รับได้อยู่ครับ รับได้อยู่ เรามาดูใน สมุดรับประกันนะครับ ว่าเขาเขียนอะไรกับ
ในถุงนั่นแหละ
ระยะของเราเขาเขียนอะไรบ้างนะครับ
ถุงเหรอ ถุงล้างบ้านนะ
เดี๋ยวไปทิ้งข้างนอกได้
ก็มันจะมืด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 นิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้เราก็ถ่ายเป็นเวลากลางคืนนะครับ ก็นี่นะครับ เนี่ยของผมใช้ไปตอนที่ไปเปลี่ยนน้ำมันเขาบอกให้เปลี่ยนที่หนึ่งกิโล หนึ่งพันกิโลแรกนะครับ ของผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ พอดีทำงานก็เลยไม่ได้เปลี่ยน เนี่ยตอนเข้าไปก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เขาผมถามเขาแล้วนะครับว่ามันจะมีปัญหากับเครื่องอะไรบ้างหรือเปล่า เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับนิดๆหน่อยๆ
คุณครูค่ะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ทางศูนย์เขาบอกมา
อันที่สองที่
เพราะว่าเราไปถ่ายเขาก็ไม่ถ่าย
กินข้าว
ก็วันที่รับบริการนะครับ วันที่สิบ วันนี้ก็วันที่สิบห้าแล้วนะครับ ก็วันที่สิบเดือนหนึ่ง ก็เลขที่ใบซ่อมศูนย์บริการ ปัญหาของรถอะไรนี่ ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่นี้เอง อย่างอื่นก็ไม่เห็นอะไร ก็ใบนี้เป็นใบรับประกันคุณภาพนะครับ รับประกันสามปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตร เฉพาะอุปกรณ์หัวฉีด รับประกันห้าปี ห้าหมื่น กิโลเมตร ก็เขาตีว่าเราวิ่งหนึ่ง หนึ่งปีหมื่นกิโลเมตร ของผมออกมาได้สามเดือน สองเดือน สามเดือนนะครับ วิ่งไปพันกว่าเกือบ สองพัน แล้วตอนนี้
เขาเรียกว่าวิ่งเหรอคะปะ โอ้
ก็เพื่อนๆท่านใดที่แตกต่างกันไปนะครับ ที่ศูนย์บริการยังไงก็ บอกกันมาได้นะครับ ก็ของผมเนี่ยน่าจะ น้ำยาหม้อน้ำคงจะน่าจะเติม รอบหน้านะครับ ก็เนี่ย ปริมาณก็ ศูนย์จุดห้า ลิตรนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นตัวนี้ของ Honda เลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เราแค่มาบอกว่าในระยะ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกเนี่ยที่เราไปเข้าศูนย์นะครับ ว่าเขาเปลี่ยนอะไรบ้างก็สรุปง่ายๆเลยก็คือ อันดับแรกก็เลยถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อนๆก็ถ่ายน้ำมันเครื่องอันดับแรกแล้วก็เช็คน้ำยาหม้อน้ำนะครับ และที่สำคัญก็เช็คลมเช็คอะไรภายนอกนะครับ แต่เราจะบอกว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรก็บอกเขาได้นะครับ ทางศูนย์อะไรดังนู่นนี่นั่นดังก็บอกเขาได้นะครับ
เริ่ม
ส่วนของผมเนี่ยตอนนี้ยังไม่เจอปัญหานะครับแต่
เริ่มตกกันดิ เริ่มตกกันดิ
ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวก็อัปเดตกันอีกทีหนึ่ง แต่รอยเยอะมากนะครับ <laughs> ป้องกันยากมากเลยกันนี้
ให้โตกะ
เดี๋ยวจะมารีวิวรถคันนี้ให้ละเอียดดูอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆโอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ก็มีความเห็นอะไรก็ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ลากันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน